โอ้โห เช้านี้สดชื่นกับ ไม้สวยๆของน้าเล็กที่ชื่อว่า ฟิโลเดนดอน ซานาดู ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่สวยงามฮะนะ น่าเลี้ยง แล้วราคาก็ถือว่าอยู่ในที่สามารถจับต้องได้ ไม่แพงมากเกินไป ไม่จำเป็นแล้วฮะที่จะต้องเป็นไม้ด่างราคาเป็นแสน ต้นละไม่กี่ร้อยบาทก็สามารถที่จะมีความสุขได้ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ เช้านี้ก็ หลังจากวิ่งออกกำลังกาย เดินฮะเดิน <laughs> น้าเล็กเดินออกกำลังกาย ใช้เวลาเดินประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะ ก็คือพยายามฝึกนิสัยตัวเองทำนิสัยตัวเองให้ รักเรื่องของการออกกำลังกาย ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วแหละนะ ไม่ว่าตอนเย็นจะเล่นตะกร้อหรือว่าเดิน ชมธรรมชาติเดินอะไรเนี่ย น้าเล็กชอบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เราก็มาเสริมตรงที่ตื่นเช้ามาเนี่ย ออกกำลังกายแล้วก็ ค่อยมานั่งจิบกาแฟ ก็เราจะให้ทั้งความแข็งแรงของ กล้ามเนื้อนะ ข้อนะข้อต่อต่างๆนะระบบการหายใจระบบการทำงานของร่างกายต่างๆนะทั้งปอดหัวใจ ลำไส้นะ ไตนะโอ้โหทำงานทุกส่วนเลยนะ แล้วก็เรื่องของสภาพจิตใจอะไรของเราก็มันก็ดีไปหมดนะนะ เพราะฉะนั้น อย่าลืมฮะดูแลสุขภาพกันด้วย เรา อย่าไปรอคนอื่นสั่งอย่าไปบอกว่า รอหมอบอกให้เดิน หรือ ป่วยก่อนแก่ก่อนค่อยเดินค่อยออกกำลังกาย มันไม่ใช่ฮะ เราต้อง เตรียมพร้อมร่างกายของเรา และเป็นนายตัวเองสั่งตัวเองให้ได้ และเมื่อเราทำตามคำสั่งของตัวเอง เราก็หมายว่าเราเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง เราก็จะมีความสุข ดีกว่าที่จะไป รอให้ หมอบอกว่าต้องออกกำลังกายนะหรือว่า คนอื่นสั่งหรือเจ้านายสั่ง หลายๆที่ก็จะมีแบบ เจ้านายสั่งบอกว่า ให้ทุกคนไปออกกำลังกาย ถึงเวลาที่จะต้องไปออกกำลังกายทุกวันพุธอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องฮะ เรามีเวลาของเรา จัดสรรเวลาตื่นเช้าๆแล้วไปออกกำลังกาย มีความสุขมากกว่า นี่แหละครับทำตามใจตัวเองทำแบบเป็นนายตัวเอง ในเรื่องที่ถูกต้อง ไม่ใช่เป็นนายตัวเองเนี่ยว่าเออต้อง ทำอะไรก็ได้กินอะไรก็ได้นอนยังไงก็ได้อย่างเงี้ยนะ มันยิ่งเป็นทำให้ร่างกายของเรานี้ แย่ลงเสื่อมลง คือทุกวันนี้ร่างกายเราเสื่อมลงอยู่แล้ว เพราะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือ ลด ความเสื่อมเนี่ยให้มันช้าลงชะลอลงนะ คือไม่มีใครที่จะไปบอกว่า ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันไม่ใช่ วัยของ เราทุกคนเนี่ยเลยวัยกลางคนเนี่ยมีแต่เสื่อมเสื่อมทุกวัน เซลล์ต่างๆก็แย่ลงนะ ระบบเลือดระบบหายใจกล้ามเนื้ออะไรมันก็ แย่ลงหมดแหละ ลักษณะของกระดูกกระดูกก็จะผุพรุนลงเรื่อยๆ แต่ถ้าเรา ออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์ มันก็จะทำให้ สุขภาพเนี่ยของเรานี่ดีขึ้น ก็คือ อยู่ในระดับที่มัน เสื่อมลงช้าลง ทำให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันยืนยาวขึ้น เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตของเราเนี่ยจะมีอายุสักเท่าไหร่ แต่ว่าช่วงที่เราอยู่ช่วงที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย ขอให้เราทำอะไรแล้วมัน ได้ดั่งใจ อยากจะเดินอยากจะวิ่งอยากจะไปเที่ยวนะอยากจะมีความสุขกับ ลูกหลานอยากมีความสุขกับเพื่อนๆขอให้มันทำได้นะ ถ้าเราไปงานเลี้ยงรุ่นนะ วัยห้าสิบหกสิบ เราได้ไปเฮฮากับเพื่อนกินกับเพื่อนได้อ่า ออกกำลังกายกับเพื่อนนะ ออกไปเต้นออกไปร้องเพลงอะไรมันสนุกนะมันมีความสุข อย่าไป เที่ยวกับเพื่อนโดยนั่งรถเข็นไป นะ นั่งรถเข็นไปแล้วก็ ใช้แต่ สายตานะ มีความสุขกับเพื่อนทางสายตาอิจฉาเพื่อนต่างหากเพราะว่าตัวเองทำไม่ได้เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองไว้ก่อน นะ ช่วงที่เรามีชีวิตอยู่นะ เราอยากจะทำอะไรก็ได้ มาดูต้นไม้ที่เราปลูกไว้สวยๆงามๆมันก็มีความสุข แม้จะไม่ได้เป็นเงินเป็นทองแม้ว่าจะไม่ได้อะไรนักหนาแต่ คุณค่าทางด้านจิตใจเนี่ยมัน สูงมาก การดูแลจิตใจของตัวเอง มันจะเป็นการเสริมพลังอย่างยิ่ง เมื่อไหร่ที่จิตใจเราห่อเหี่ยวนะ เราสังเกตเอง ข้าวก็ไม่อยากจะกิน เพื่อนฝูงเราก็ไม่อยากจะไปเจอหน้านะ ไปไหนก็ไม่มีความสุข ดูหนังก็ไม่มีอารมณ์ฟังเพลงมันก็ไม่มีความสุข แต่ถ้าจิตใจเราดีนะโอ้โห กินอะไรมันก็อร่อย ใครพูดอะไรมันก็มีความสุขสนุกโอ้คุยกันเฮฮา นี่แหละฮะ ถ้าเรามีชีวิตแบบนี้ทุกวันทุกวันเป็นไงมัน ไม่จำเป็นต้องร่ำรวย แต่ เรามีความสุขกับตามอัตภาพที่เรามีอยู่นี่ก็สุดยอดแล้วครับอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ